สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ผมเอ็มนะครับ จากประเสริฐเจริญยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ FASTSALE กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับรถทำเงินนะครับ เป็นรถคอก เป็นกระบะบรรทุกนะครับผม รถคันนี้นะครับผมในส่วนของรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของรายละเอียดเจ้ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Hilux vigo champ นะครับผม เป็นตัว Single Cab สองจุดห้า J นะฮะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผม สภาพสวยงามเลย ราคาอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ รถคันนี้นะฮะ สภาพสวยงามกันเลยนะครับผมโอเค เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง บริเวณด้านหน้านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ ไฟหน้า โฉมหน้านะครับ เป็นเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการแต่งใหม่แต่อย่างใดนะครับผม ตัวไฟหน้าก็ไม่ได้มีการขุ่นมัวแต่อย่างใด รถเป็นสีขาวนะครับผม สวยๆกันเลย ไม่ได้มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถกันบ้างนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะมาพร้อม อ่ากระทะบรรทุกนะครับผม แล้วก็เป็นยางบรรทุกนะครับผมสามารถใช้บรรทุกสิ่งของได้นะครับผม ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับผม ยางเป็นยางใหม่นะครับ เราเปลี่ยนให้ท่านเรียบร้อยนะครับผม โอเค ในส่วนของสติ๊กเกอร์ แล้วก็บริเวณด้านข้างสภาพสวยงามเลยนะครับผม ไม่มีรอยขีดแต่อย่างใดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูในส่วนของด้านในต่อนะครับผม เรามาถึงในส่วนของด้านในแล้วนะฮะ ในส่วนของด้านในตัวรถสภาพสวยงามเลย คอนโซลไม่ได้มีรอยขูดขีดเลยทั้งสิ้นเลยนะครับผมตัวพรมต่างๆก็ไม่ได้มีรอยนะครับผม แล้วก็ รถคันนี้นะครับผม อ่า หน้าจอเทปวิทยุแผงแอร์เป็นเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่แต่อย่างใดนะครับผม โอเค รถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะฮะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่นะครับผม เลขไมล์นะฮะ เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับผม ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าทางเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมยังมีบริการพร้อมช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะฮะ ตัวปากกระจกยังเป็นแบบมือหมุนอยู่นะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของซอกในแผงประตูกันบ้าง ในส่วนของซอกในแผงประตูนะครับผมน็อตต่างๆยังอยู่ครบเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆมาเลยนะฮะ รถคันนี้นะครับผมสภาพสวยงามเลยนะครับผมเป็นรถเดิมๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ เรามาอยู่ในส่วนของบริเวณด้านท้ายตัวรถกันแล้ว รถคันนี้นะครับผมไฟท้ายด้านท้ายโฉมท้ายเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีการแต่งใหม่แต่อย่างใดนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วน อ่าสติกเกอร์ Toyota Hilux vigo champ ก็อยู่ครบนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ในส่วนของ ด้านหลังยังมี ตัวไฮไลท์เลยนะครับเป็น คอกนะครับเป็นคอกไทเทนะครับผมตัวนี้จดวิศวะให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลว่าขับไปจะโดนจับนะครับทางเรามีการจดวิศวะให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้นะครับสวยงามกันเลยเราไปดูเม็ดอาร์คกันบ้าง ในส่วนของรอยน็อตเม็ดอาร์คนะครับผม ยังอยู่ครบนะครับรถไม่ได้มีการชนท้ายจิ้มท้ายเลยนะฮะ โอเค โอเคนะครับผมในส่วนของบริเวณด้านท้ายรถก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะ โอเคนะครับเรามาถึงในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันแล้วรถคันนี้นะครับผมห้องเครื่องยนต์สภาพสวยงามเลยนะครับผมเป็น รถเดิมๆเลยนะครับผมโอเคในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย หรือ สองจุดห้า นะครับผมโอเคนะฮะสติกเกอร์ต่างๆนะครับแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครบน็อตไม่ได้มีการขันนะครับผมเม็ดอาร์คฝาโปรงยังอยู่ครบรถไม่ได้มีการชนหน้าจิ้มหน้าแต่อย่างใดเลยนะฮะโอเคนะครับผมขออนุญาตย้ำราคากับลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมรถคันนี้นะครับผมราคาอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมรถคันนี้นะฮะโอเคในส่วนของลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ด้านบนนะครับหรือ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านบนลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ FASTSALE ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ